เบิ่งดูพี่น้อง ฮอยกัดอ้อยแต่ว่าฮอยกัดเตะหลายมือแล้วครับ โอ้ยพี่น้องครับผม มึงขี่มันครับ ฝุ่นพี่น้อง นี่ครับฮอยกัดอ้อยพี่น้อง ฮอยกัดอ้อยลายอยู่ครับ นี่พี่น้องครับผม ออกบ่ครับ ฮึกลับหายโอ้ พี่น้องพี่น้องพี่ครับเป็นไง โอเคครับ นี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ พี่น้อง อักนี้ครับ มาพี่น้องครับผมสวัสดี อยู่กลางป่าอ้อยพี่น้อง นี่ครับ หนุ่มอีสานครับพามาใส่กลับคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอีสานมาเด้อขากล้องมานำเด้อพี่น้องเด้อ ภาพก็สิสั้นๆอย่างน้อยครับผม มาแบบฟ้าๆพี่น้องใกล้ดิค่ำแล้วครับ ใส่ขางป่าอ้อยรอทางพี่น้อง ด้านหลังหนุ่มอีสานก็เป็น เขาครับเป็นตีนเขาพี่น้อง นี่ครับผมไม้มันปลาหญ้าปลานี่แหละพี่น้องนี่ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มอีสานใส่หลังนี่ก่อนครับผม เดี๋ยวดิถ่ายให้เบิ่งไหมพี่น้อง นี่ครับ หอยมันเล่นได้หน่อยพี่น้องเป็นเปียนนะครับ หนุ่มอีสานใส่ขี้ไต้ไอ้สลับกับเงี้ยมันที่เก่าเลยพี่น้อง เงี้ยมันตากแห้งที่เก่าครับ โปกไปที่เก่าพี่น้อง กับหนุ่มอีสานออกมา สิบ เก้าหลังพี่น้อง ใส่มาทางผุนพี่น้องผุนครับปลาอยู่ค้าผุนพี่น้อง ว่าจะหมุนใส่ล้อนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่หมุนใส่ไปนี่นะครับ ฮอยทางก็หลายอยู่พี่น้องแต่หนุ่มอีสานที่ไทยเบิ้งครับฮอยกัดหญ้าครับผม เบิ้งดูพี่น้อง ฮอยกัดอ้อยแต่ว่าฮอยกัดเตะหลายมือแล้วครับ โอ้ยพี่น้องครับผม มึงขี่มันครับ ฝุ่นพี่น้อง นี่ครับฮอยกัดอ้อยพี่น้อง ฮอยกัดอ้อยลายอยู่ครับ นี่พี่น้องครับผม มีสารที่ใส่ถิ่มไว้นี่ สองรางติดกันเลยพี่น้องนี่ครับ ใส่หนึ่งเกียร์หนึ่งพี่น้อง แต่ก็มีฮอย คนมาใส่อยู่ดอกพี่น้องนี่ครับฮอยไม้ถุงไว้อยู่ครับ นี่มีสายก็ได้ใส่สูตรเท่านี้แหละพี่น้องหมุนไปบ่ได้หรอกครับ หกแล้วพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวนุ่มมีสารใส่อีกสองลังไว้ครับ มาพี่น้องครับผม หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนุ่มดีไซน์ให้เบิ้งพี่น้อง ฮอย ขี่เก้าคนมาใส่พี่น้อง มันกินพร้อมขี่ใส่พร้อมไหมเดี๋ยวนุ่มดีไซน์ให้เบิ้งครับผม พี่น้องครับ ขี่บ่พี่น้อง กินพร้อมขี่พร้อมพี่น้อง บุญทางแดดมาแต่ทางบุญครับ หนุ่มอีสานใส่นี่ทางสุดท้ายพี่น้อง ไปครับผม นี่หนุ่มอีสานใส่ข้างทางนี่พี่น้อง <coughs> เป็นป้อยข้างทางครับ บางคนก็เป็นตีนเขาพี่น้อง นี่ครับ หนุ่มอีสานใส่ตั้งแต่ มุมต้นยูคาน่ะพี่น้องนี่ครับ ใส่แต่กกหมอกกกไฟฟ้านั่นแหละพี่น้อง ใส่ รอทางมันนี่ครับ นี่พี่น้องเห็นไม้ขาวๆบ่ครับ เห็นไปสุดอยู่กกไฟฟ้ากกนั่นแหละพี่น้อง กับสิบเก้าหลังครับตรงนี้ จากหลังนะพี่น้อง ทำงานครับ ใส่ทีจัดเลยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง นี่นุ่มอีสานหลังแรกใส่อยู่นี่ครับ นี่พี่น้องมุมปล่อยครับ ใส่ยาวพุ่นนะพี่น้องนี่ครับผม ไปครับผมคอยมาลุ้นน้ำนุ่มอีสานอีกบื้นเศร้าครับ ว่าดิทำงานจากหลังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังมือขึ้นรถบ่ค่อยแล่นไปเลยดอกพี่น้อง เส้นนี้ครับ ยังมือขึ้นรถบ่ค่อยแล่นมาเลยพี่น้องมันมืดครับมันมีไฟ หนูอาจจะเข่าครับข้างหนทางพี่น้องไปครับผม เราติดตามนุ่มอีสานบื้นเศร้าครับ มาพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับ มาลุ้นกับน้องนุ่มอีสานพี่น้อง ว่าจะคือบ่ครับผม มาเบื้องหลังแรกน้ำนุ่มอีสานเลยพี่น้องไปครับ ทำงานจากหลังพี่น้องมื้อนี้ เช้านี้ครับ หลังแรกครับผม ทำงานบ่พี่น้อง เสร็จแล้ว โอ้บอกเลยพี่น้องครับ เมียมันกับหลังนี่ นี่พี่น้อง มาทำงานครับผม หลังต่อไปพี่น้อง ออกบ่ครับ ฮึกลับหายโอ้ พี่น้องพี่น้องเสียครับเป็นไง โอเคครับ นี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ พี่น้อง อักนี่ครับเฮ้ย พี่น้องครับผม อักนี่ครับ เนี่ยขีดไต้ได้พี่น้องเด้อนะครับ โอ้บกพุกนี่ครับบกพุกนี่ครับ โอ้ไงแห้งพี่น้อง นี่แหละหนุ่มอีสานเห็นขี่มันหวานเลยพี่น้อง นี่แต่รุ่นนี้แหละหนุ่มอีสานว่าครับผม ใส่กับ ของอนตอเลยครับ โอ้ไงแห้งพี่น้องไงแห้งครับผม ใส่โลครับ นี่พี่น้อง โอ้โห ไปพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งอีกน้ำนุ่มอีสานอีกทีนึงครับ ไปเบิ้งหลังต่อไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม นี่ เอาอีกบ่ โอ้บ่ทำงานครับผม มีสารใส่ ที่จัดเลยพี่น้อง ไปครับผม เอาไปบัว บัวทำงานพี่น้อง บัวทำงานครับผม พี่น้องเดี๋ยวอยู่สองสามหลังครับไปทางคุณแล้วพี่น้อง มันที่ได้บอกไงมาตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง ที่เงียบมาหลายหลังแล้วครับผม หลังนี้ก็บ่เอาครับ หลังนึงพี่น้อง ใส่ไปทางพุ่นแล้วครับ ไปครับผม นี่มันที่ได้ตัวเดียวอีหลีบ่พี่น้องครับ กะ ยามกลับจนสิเบิดแล้วพี่น้องพุ่นครับ นี่ หลังนี้ดู หลังนี้ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้อง ห้อยยังกิน กับคู่โบราณครับผม ห้อยแท้อยู่พี่น้องนี่ครับ นี่พี่น้อง ห้อยแท้มันอยู่ครับ เตี้ยบ่กินโอ้เตี้ยโบราณ ไปครับผม พูดละออกไปทางหนทางพูดแล้วพี่น้องมันนะครับ เดี๋ยวอีกสองหลังพี่น้อง ใส่ติดถนนครับ มัวทำงานหน่อยพี่น้องเอ้ย อยู่คือเก่าอยู่ครับผม สุด ไปพี่น้องเดี๋ยวหลังสุดท้ายครับ วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายเอาบ่ หลังสุดท้ายก็บอกพี่น้องเอ้ยนี่ครับโอ้ได้ตัวเดียวแล้วครับพี่น้อง มันตัวเดียวครับมื้อนี้ ไปพี่น้องครับผม มันมาตัวเดียวเลยพี่น้องครับ นี่หนุ่มอีสานใส่ จุ่มกันดอนเดียวหน่อยพี่น้อง สิบเก้าหลังครับ ไปครับผม มาพี่น้องครับผม หมานมาตัวเดียวพี่น้องหมานแต้มเดียวครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ย่านเป็นโลอยู่พี่น้องหนูตัวนี้ครับ ถึกไงครับ พี่น้อง โอ้ใหญ่แห้งครับพี่น้อง เอา ได้ตัวเดียวได้ตัวใหญ่ก็ถือว่าหมันอยู่พี่น้อง โอ้ครับ โอ้ใหญ่กว่า แขนนุ่มมีสายอีกพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม ใหญ่แห้งพี่น้องใหญ่แห้งครับ ตั้งแต่เคยใส่มาพี่น้อง มีตัวนี้แหละครับได้ตัวใหญ่กว่าหมู่เหรอพี่น้อง ใหญ่ครับ นุ่มอีสานว่าเนี่ยเป็นโลอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หนูตัวนี้ครับผม นี่กลับเขาครับกลับเป็นตันพี่น้องถึกหนูตัวเดียววะนี่ นี่นุ่มอีสานใส่ล้อ นี่พี่น้องล้อคู่สายไปนี่ครับแล้วก็ตรงมาทางบนทางผมพี่น้องครับ โอ้ มันหนูตัวเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บกลับกันครับผม ทางในพุ่น หนูที่หลายอยู่พี่น้องครับหนุ่มอีสานบ่ได้เข้าไปครับหนุ่มอีสานเห็นคล้องนี่หนุ่มอีสานก็ได้ใส่เงาเลยพี่น้อง นี่ครับ ผลงานมันนี่ครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ตัวนี้ครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอีสานเฮ็ดคลิปต่อๆไปน้ำเลยครับผม ไอ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมและติดตามหนุ่มอีสานก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ ไปพี่น้อง สวยแล้วครับผมหนุ่มอีสานก็จะได้ ไปเฮ็ดงานอีกพี่น้องไปครับ มาว่าเตรียมนึงพี่น้อง ไปครับผม